สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะค่ะเดี๋ยวคุณครูมีอะไรจะให้เพื่อนได้ชมพร้อมๆกันเลยนะคะค่ะตรงนี้ค่ะ ข้างหน้าครูเนี่ยค่ะ นกค่ะเยอะมากเลย มาเกาะกันอยู่ในเนี่ยค่ะที่เขากำลัง ทำนาอยู่นั่นแหละค่ะเยอะมาก เดี๋ยวคุณครูจะส่องให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะเยอะ เยอะมากเยอะเยอะเดี๋ยวจะออกไปดูนะคะ จะค่อยๆย่องไปนะคะตอนนี้ของเขาเขากำลังยืนกันเต็มเลยนะคะเต็มท้องนาเลยค่ะนะคะต้องค่อยๆค่ะ เพราะว่าเขา เพื่อน บินกระจายเลยค่ะ ไปหมดแล้ว เนี่ยตอนเนี้ยเขาบินหนีคุณครูไปหมดเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ ไปหมดแล้วค่ะไม่ให้เห็นเลย บินไปโน่นเลยค่ะนี่เพื่อนๆค่ะนี่บินไปกำลังบินไปบินหนีคุณครูไปเกาะอยู่ต้นจามจุรีค่ะ เยอะเลยนะคะ ขับรถผ่านมาเจอนกฝูงใหญ่เลยนะคะสวยมากเลยกลางทุ่งนา ก็แอบ ดูเขาอยู่พักหนึ่งนะคะพอครูออกจากรถมาเท่านั้นแหละบินกันว่อนเลยนะคะ จามจุรีเต็มไปหมดเลยค่ะสวยนะคะเหมือนจามจุรีออกดอกเลยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วคุณครูก็จะเดินทางไปสวนแล้วนะคะค่ะ ตอนนี้นะคะคุณครูก็ พาเพื่อนๆมาชมค่ะ ไผ่ที่ทำการตัดแต่งกิ่งนะคะสองกอเมื่อวันหยุดของลูกนะคะลูกหยุดก็เลยมาตัดแต่ง ไผ่อันนี้เราเรียกว่าไผ่เลี้ยง นะคะไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงนี่มีหลายชนิดมากเลยนะคะแต่หน่ออร่อยมากเลยนะปีนี้ฝนถ้าฝนลงนะคะไผ่ก็จะต้องแตกหน่อลูกก็เลยต้องมาตัดเตรียมเอาไว้นะคะค่ะเนี่ยค่ะ สัปดาห์นี้ตัดได้สองกอเองค่ะกิ่งไม้คุณครูก็ ลิดเอาไว้ ลิดกิ่งไม้เอาไว้ ค่ะ ในสวนของครูก็มีน่าจะประมาณสาม เอ่อเกือบเกือบสามสิบกอแต่ก็แก่กันมากแล้วนะคะ บางกอก็เริ่มหมดอายุเห็นไหมคะเนี่ย ค่ะเริ่มหมดอายุแล้ว แต่ที่แต่งกิ่งเอาไว้นั้นคุณครูก็ครูก็จะมาดูแลเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยค่ะกิ่งไผ่ที่กิ่งไผ่ที่ตัดเอาไว้แล้วนั่นแหละค่ะจะมาบริหารจัดการว่าจะทำอย่างไรดีนะคะค่ะเดี๋ยวดูว่าจะทำได้แค่ไหนค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เพื่อนๆดูนะคะไผ่เลี้ยงของสวนคุณครูตอนนี้ เจริญงอกงามไปแค่ไหนเพราะคุณครูเคยทำคลิปเกี่ยวกับการหักหน่อไม้ไปทำหน่อไม้ดองให้เพื่อนๆชมหลายครั้งแล้วค่ะค่ะเนี่ย ข้างหลังคุณครูเนี่ยจะเป็นดงไผ่เห็นไหมคะ อยู่ริมริมรั้วค่ะแต่เจ้าของไม่ค่อยได้ทานหรอกนะคะ ค่ะเพราะว่ามีเพื่อนบ้านเยอะ เขาก็มาบริหารจัดการแทนให้คุณครูค่ะ ฝนลงแล้วล่ะตอนนี้ก็ต้นไผ่ของคุณครูก็คงจะต้องแตกหน่อแล้วนะคะ ค่ะ ต้นโน้นก็ น่าจะหมดอายุแล้วนะคะเนี่ย ต้นนี้ คุณครูจะพาเพื่อนๆไปดูไผ่ซางหม่นนะคะที่คุณครูมาปลูกไว้กับลูกเมื่อประมาณกลางๆเดือนเมษายนนั่นแหละค่ะที่คุณครูจะทำอุโมงค์ไผ่นั่นแหละค่ะตอนนี้ผลการเจริญเติบโตของเขาไปแค่ไหนแล้วต้นนี้ก็หน่อใหญ่มากเลยนะคะ สุดยอดค่ะมาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็ เห็นไหมคะ กำลังโตเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆก็วันนี้คุณครูก็พาเพื่อนๆมาร่วมชมไผ่เลี้ยงนะคะในสวนของคุณครูที่ลูกมาตัดแต่งกิ่งเอาไว้ได้สองกอนั่นแหละค่ะแล้วก็เลยพาให้เพื่อนๆมาร่วมชม อุโมงค์ไผ่ซางหม่นของคุณครูที่ปลูกเมื่อประมาณกลางเดือนที่แล้วนะคะว่าเขาเจริญเติบโตแค่ไหนก็โตมากแล้วนะคะค่ะคุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพราะฝนมาแล้วค่ะค่ะก็ฝากช่วยกดถูกใจกดติดตามคุณครูด้วยนะคะเราจะได้เจอกันใน คลิปหน้าค่ะดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะบ๊ายบาย